สวัสดีนักเรียนชั้นม หกทับสิบเอ็ด และ สิบสอง กลุ่มการงานนะคะ ครูธัญดาไตรวนาธรรม รับผิดชอบสอนรายวิชางานประดิษฐ์ ง สามศูนย์สองสองเก้า เป็นรายวิชาที่มุ่งให้ผู้เรียนได้รู้จักการประดิษฐ์ เน้นทักษะการประดิษฐ์ อย่างมีความคิดสร้างสรรค์ มีทักษะกระบวนการคิดอย่างเป็นระบบ ในการออกแบบและสร้างชิ้นงาน ซึ่งเราสามารถใช้วัสดุธรรมชาติ วัสดุท้องถิ่น มาสร้างสรรค์เป็นชิ้นงานได้หลากหลายเลยทีเดียว รายวิชางานประดิษฐ์ ง สามศูนย์สองสองเก้า มี ห้า หน่วยการเรียนรู้ด้วยกันนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง กระบวนการสร้างงานประดิษฐ์ นักเรียนจะเรียนรู้เกี่ยวกับคุณค่าของงานประดิษฐ์ ทักษะจำเป็นในการสร้างงานประดิษฐ์ การเลือกใช้วัสดุ วิธีการสร้างงานประดิษฐ์ หน่วยการเรียนรู้ที่สอง ผลิตภัณฑ์งานประดิษฐ์ นักเรียนก็จะเรียนรู้เกี่ยวกับรูปแบบการประดิษฐ์ งานประดิษฐ์ เลียนแบบจากของจริง ใช้ธรรมชาติเป็นแบบ นอกจากนี้จะเรียนเกี่ยวกับการสร้างสรรค์งานใหม่ โดยดัดแปลงจากงานเดิม หรือสร้างงานใหม่ไปเลยนะคะ อีกหัวข้อหนึ่งของหน่วยการเรียนรู้ที่สองก็คือการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมค่ะ ส่วนในหน่วยการเรียนรู้ที่สาม งานประดิษฐ์สร้างสรรค์ เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับประเภทของงานประดิษฐ์ ไม่ว่าจะเป็นงานประดิษฐ์ประเภทของเล่น หรือประเภทของใช้ หรือเครื่องใช้ และประเภทของประดับตกแต่งนะคะ อีกหัวข้อหนึ่งคือขั้นตอนการประดิษฐ์ผลิตภัณฑ์งานประดิษฐ์ และการผลิตงานประดิษฐ์ในงานอาชีพ ส่วนหน่วยการเรียนรู้ที่สี่ เราจะเรียนร้อยเรียงเคียงศิลป์ นักเรียนจะได้เรียนการสร้างงานด้วยศิลปะประดิษฐ์ ซึ่งจะเป็นการถัก การร้อย การเพ้นท์ แล้วก็การมัดย้อมนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่ห้า เศษวัสดุสร้างรายได้ เราจะเรียนเรื่องการสร้างงานประดิษฐ์จากเศษวัสดุ ซึ่งเศษวัสดุนี้เราจะสามารถมีจากพืช จากสัตว์ แล้วก็จากเป็นวัสดุสังเคราะห์ค่ะ ส่วนผลการเรียนรู้นั้น คุณครูได้ใส่ลงไปใน Google Classroom เรียบร้อยแล้ว พร้อมทั้งคำอธิบายรายวิชา นักเรียนสามารถที่จะไปเรียนรู้ศึกษาเพิ่มเติมใน Google Classroom ได้เลยนะคะ นอกจากนี้ สื่อและการเรียนรู้ ครูก็จะมีใบงานให้นักเรียน มีแบบทดสอบ มีหนังสือเรียน นักเรียนก็สามารถศึกษาได้จากสื่ออินเทอร์เน็ต สมาร์ทโฟน แท็บเล็ต หรือวิดีโอจาก YouTube นะคะ นักเรียนต้องการเรียนรู้อะไร อยากจะรู้ว่างานประดิษฐ์จากเศษวัสดุทำจากอะไรได้บ้าง นักเรียนก็สามารถค้นคว้าจาก YouTube ได้ และก็มีเครื่องมือที่เราจะใช้ในการประดิษฐ์ ตอนนี้นักเรียนอยู่ที่บ้าน นักเรียนก็สามารถที่จะหาได้ดูว่าที่บ้านมีเศษวัสดุอะไรบ้าง ของเหลือใช้อะไรบ้าง หรือมีเครื่องมืออะไรบ้าง เช่น คีมปากจิ้งจก ลวด กรรไกร เข็ม ด้าย ที่เราสามารถจะนำมาใช้เป็นงานประดิษฐ์ได้นะคะ นอกจากนี้ชิ้นงานหรือภาระงานที่นักเรียนเรียนรายวิชานี้ นักเรียนก็ต้องทำใบงาน ทำแบบทดสอบ และที่สำคัญเลยนักเรียนต้องประดิษฐ์ชิ้นงานค่ะ เพราะว่าเราเรียนรายวิชางานประดิษฐ์นะคะ รายวิชานี้เราจะมีการประดิษฐ์ชิ้นงานสามชิ้น ชิ้นที่หนึ่งจะเป็นของเล่น ชิ้นที่สองจะเป็นของใช้ และของประดับตกแต่ง โดยครูไม่ได้กำหนดว่านักเรียนจะใช้วัสดุจากอะไร แล้วแต่นักเรียนนะคะ ส่วนการวัดผลและการประเมินผล นักเรียนทำใบงาน ครูตรวจใบงาน นักเรียนทำแบบทดสอบ ครูก็ตรวจแบบทดสอบ และที่สำคัญนักเรียนประดิษฐ์ชิ้นงาน ครูก็ตรวจชิ้นงานของนักเรียน รวมทั้งจะดูด้วยว่านักเรียนนั้นได้ประดิษฐ์ชิ้นงานเป็นของตัวเองหรือไม่นะคะ นอกจากนี้ครูหวังว่าเวลาที่นักเรียนเรียนรายวิชานี้ ความรู้ที่นักเรียนได้รับ ทักษะที่นักเรียนได้ทำ จะสามารถสร้างสรรค์ชิ้นงานของนักเรียนได้ ครูเชื่อเหลือเกินว่านักเรียนจะออกจากโรงเรียนเราไปสู่รั้วมหาวิทยาลัย นักเรียนจะมีความรู้ติดตัว สิ่งสำคัญทักษะงานประดิษฐ์ นักเรียนสามารถที่จะสร้างสรรค์ชิ้นงานเป็นงานแฮนด์เมดได้ ซึ่งมีราคาสูงและหาได้ยาก ครูหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในสถานการณ์แบบนี้ นักเรียนจะดูแลตัวเองเป็นอย่างดี ขอให้นักเรียนตั้งใจเรียน และพบกันนะคะ สวัสดีค่ะนักเรียน